หมู่บ้านหนองงูเห่าเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ลึกเข้ามาในหุบเขา การเดินทางลำบากนัก ชาวบ้านส่วนใหญ่จึงอยู่กันอย่างเรียบง่าย พึ่งพิงธรรมชาติและวิถีชีวิตเก่าแก่มาแต่โบราณ กลางหมู่บ้านมีศาลเจ้าพ่อครุฑตั้งอยู่ แต่ที่ชาวบ้านเกรงขามยิ่งกว่าสิ่งใด คือ ต้นตะเคียนเฒ่าที่ขึ้นตระหง่านอยู่ริมคลองทางเข้าหมู่บ้าน ลำต้นใหญ่เสียจนคนโอบไม่รอบ กิ่งก้านแผ่สาขาปกคลุมผืนน้ำ รากชอนชัยไปตามตลิ่งอย่างมั่นคง สมัยเด็ก บุญมักถูกยายห้ามไม่ให้ไปเล่นแถวต้นตะเคียนเด็ดขาด ยายบอกว่าที่นั่นมีเจ้าที่ แรงนัก ใครไปลบหลู่เป็นต้องมีอันเป็นไปทุกราย บุญไม่ได้กลัวอะไรมากนักหรอก เพราะแกเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง แต่ก็ไม่เคยกล้าเข้าไปใกล้ต้นตะเคียนนั้นจริงๆจังๆสักที จนกระทั่งคืนหนึ่ง คืนที่ลมฝนพัดกระหน่ำ ฟ้าผ่าเปรี้ยงปรางจนไฟในหมู่บ้านดับวูบลง บุญที่กำลังนอนป่วยเป็นไข้หวัดอยู่บนแคร่ในเรือนไม้ ต้องสะดุ้งตื่นด้วยเสียงประหลาด เสียงร้องไห้ ไม่ใช่เสียงร้องไห้ของเด็กเล็กๆ หรือผู้หญิงอกหัก แต่มันเป็นเสียงโหยหวนปนสะอื้นที่ดังมาจากทางริมคลอง เสียงนั้นแหลมสูง บาดลึกเข้าไปในความรู้สึก ทำให้ขนอ่อนลุกสู้ไปทั้งตัว บุญตัวสั่นเทา ไม่กล้าแม้แต่จะห่มผ้าคลุมโปง ยิ่งฟังเสียงนั้นก็ยิ่งชัดขึ้นเรื่อยๆ ราวกับมันกำลังเคลื่อนเข้ามาใกล้บ้าน อีบุญ เสียงยายตะโกนมาจากอีกฝั่งของบ้าน นอนซะ อย่าได้ออกไปดูเด็ดขาด เสียงยายทำให้บุญใจชื้นขึ้นมาบ้าง แต่เสียงร้องไห้ก็ยังคงดังไม่หยุด มันกลายเป็นเสียงคร่ำครวญราวกับกำลังบอกเล่าความทุกข์ระทมแสนสาหัส บุญนอนขดตัวอยู่บนแคร่ พยายามหลับตาข่มความกลัว แต่เสียงนั้นก็ยังวนเวียนอยู่ในหูเธอตลอดทั้งคืน รุ่งเช้าเมื่อฝนหยุดตกและแสงตะวันสาดส่องเข้ามาในเรือน บุญรีบวิ่งไปหายายทันที ใบหน้าของยายดูซีดเซียว ดวงตาบวมช้ำจากการอดนอน ยาย เสียงนั่นมันเสียงใครคะ บุญถามด้วยเสียงสั่นเครือ ยายถอนหายใจยาวๆ แล้วมองออกไปยังทิวไม้ริมคลอง มันคือเสียงของเจ้าแม่ตะเคียนนะสิอีหนู ยายเล่า เมื่อคืนคงจะรุ่มร้อนใจอะไรบางอย่าง ถึงได้ออกมาร่ำไรคร่ำครวญขนาดนั้น ยายเริ่มเล่าเรื่องตำนานต้นตะเคียนเฒ่าให้บุญฟัง สมัยก่อนนานมาแล้ว มีหญิงสาวชื่อสร้อย นางเป็นหญิงสาวที่งดงามที่สุดในหมู่บ้าน แต่โชคร้ายที่ถูกพรานป่าคนหนึ่งหลอกลวงและทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต ร่างของสร้อยถูกทิ้งไว้ใต้ต้นตะเคียนริมคลองแห่งนี้ วิญญาณของนางจึงสถิตอยู่กับต้นไม้ใหญ่ คอยดูแลป่าและลำคลอง คอยช่วยเหลือชาวบ้านที่ทำมาหากินสุจริต แต่ก็จะลงโทษผู้ที่มาทำลายธรรมชาติ และคนชั่วช้าอย่างไม่น่าปราณี บุญฟังเรื่องเล่าของยายด้วยความสนใจ แต่ก็ยังอดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมเจ้าแม่ตะเคียนถึงได้ร่ำไรคร่ำครวญเมื่อคืนนี้ 2-3 วันต่อมา ชาวบ้านในหมู่บ้านเริ่มพูดถึงเรื่องประหลาด มีคนงานชุดใหม่จากในเมือง เข้ามาในหมู่บ้าน พวกเขาได้รับสัมปทานจากนายทุนใหญ่ ให้มาปรับปรุงพื้นที่ริมคลอง เพื่อสร้างรีสอร์ท ปรับปรุงอะไรกัน มันจะมาทำลายป่า ทำลายคลองต่างหาก ยายบ่นอุบอิบ บุญได้ยินแล้วก็เริ่มเข้าใจถึงสาเหตุที่เจ้าแม่ตะเคียนร่ำไร วันต่อมารถแบ็คโฮคันใหญ่เคลื่อนเข้ามาในหมู่บ้าน มุ่งหน้าตรงไปยังริมคลอง เสียงเครื่องจักรคำรามลั่นป่า บุญและชาวบ้านคนอื่นๆต่างมองด้วยความกังวลใจ เพราะรู้ดีว่าเป้าหมายหลักของพวกเขาคือต้นตะเคียนเฒ่านั่นเอง บุญมองเห็นนายทุนใหญ่ผู้หนึ่ง ยืนสั่งการอยู่ข้างรถแบ็คโฮ สีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความโลภและความไม่ยำเกรง บุญรู้สึกโกรธแค้นแทนเจ้าแม่ตะเคียน ขณะที่รถแบ็คโฮกำลังจะเคลื่อนเข้าไปใกล้ต้นตะเคียนเฒ่า ทันใดนั้น เสียงฟ้าผ่าก็ดังเปรี้ยงปร้างอย่างกระทันหัน ทั้งที่ท้องฟ้าแจ่มใสไร้เมฆฝน สายลมบ้าคลั่งพัดกระหน่ำ กิ่งก้านต้นตะเคียนเฒ่าสะบัดไหวรุนแรงราวกับกำลังกดเกลี้ยว รถแบ็คโฮหยุดชะงัก ผู้ควบคุมรถดูหวาดกลัว ใบหน้าของนายทุนใหญ่ซีดเผือด แต่เขาก็ยังสั่งให้คนงานเดินหน้าต่อไป แล้วสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น งูเห่ายักษ์ นับร้อยนับพัน เลื้อยออกมาจากโพรงไม้ใต้ต้นตะเคียน พวกมันพุ่งเข้าใส่คนงานและนายทุนอย่างรวดเร็ว กรีดร้องลั่นด้วยความตกใจและเจ็บปวด นายทุนใหญ่พยายามวิ่งหนี แต่เขาก็ถูกงูเห่าหลายสิบตัวรุมกัดจนล้มลงไปกองกับพื้น ก่อนที่ร่างของเขาจะค่อยๆแน่นนิ่งไปท่ามกลางเสียงหวีดร้องของคนงานที่แตกกระเจิง หลังจากเหตุการณ์วุ่นวายสิ้นสุดลง งูเห่าทั้งหมดก็เลื้อยกลับเข้าไปในโพรงไม้ใต้ต้นตะเคียนอย่างรวดเร็วราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ชาวบ้านทุกคนต่างก็พากันก้มลงกราบไหว้ต้นตะเคียนเฒ่าอย่างพร้อมเพรียง บุญเองก็เช่นกัน เธอเข้าใจแล้วว่าทำไมยายถึงได้ย้ำนักย้ำหนาว่า อย่าได้ลบหลู่เจ้าแม่ตะเคียน นับตั้งแต่นั้นมา ไม่มีใครกล้าเข้ามาทำลายป่าหรือริมคลองในหมู่บ้านหนองงูเห่าอีกเลย ทุกคนต่างอยู่กันอย่างสงบสุข และเคารพธรรมชาติ บุญเองก็เติบโตขึ้นมาพร้อมกับความเชื่อมั่นในอำนาจลึกลับของต้นตะเคียนเฒ่า เธอรู้ว่าเจ้าแม่ตะเคียนยังคงอยู่นั่น คอยดูแลปกป้องหมู่บ้านและผืนป่าให้รอดพ้นจากอันตราย และบางครั้งในยามค่ำคืนที่ลมฝนพัดกระหน่ำ เธอก็ยังได้ยินเสียงแผ่วๆของลมหายใจของต้นตะเคียนที่พัดผ่านกิ่งก้านสาขา ราวกับเสียงกระซิบอันศักดิ์สิทธิ์ที่คอยเตือนใจให้เธอและคนในหมู่บ้าน ไม่ลืมเลือนถึงพลังอำนาจของธรรมชาติ และตำนานที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ